ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ธกสนัดจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ เงินเข้าอีกนะคะ2งวดก็คือในส่วนของการรับเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกร ชาวนาผู้ปลูกข้าว และการชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ค่ะ 26 เมษายนนี้ แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาฟังเลย ได้ทุกคนหรือไม่ และที่สำคัญค่ะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ เงินเข้าอย่างไร และได้ทุกคนหรือไม่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ทุกๆท่านเลย วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะจาก DIT กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ก็เดินทางมาถึงงวดที่ 27 แล้วก็งวดที่ 18 แล้วนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งวันนี้ค่ะ 26 เมษายน 2566 ธกส.ก็นัดจ่ายเงินโอนตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ โดยพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวในส่วนของงวดที่ 17 ก็คือช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 เมษายน 2566 ค่ะ ก็ปรากฏว่าในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ก็ได้รับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง เพราะว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 13,602 บาท 29 สตางค์ แล้วก็ส่วนต่างงวดนี้นะคะ อยู่ที่ 397 บาท 71 สตางค์ที่ 27 นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่แจ้งเก็บเกี่ยวไว้
งวดค่ะ
8-14 เมษายนนะคะ ส่วนมากจะเป็นพี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้ ก็จะได้รับการโอนเงินแค่ 1 ชนิดข้าวเท่านั้น ในส่วนที่เหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ก็ราคาสูงกว่าที่ตั้งไว้ก็ไม่ได้รับการจ่ายเงินชดเชย ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ สิ้นสุดฤดูกาลไปแล้ว นี่ก็คือการอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด วันนี้เงินเข้างวดที่ 27 และงวดที่
ค่ะ
28 ก็มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม ก็คือสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ 15-21 เมษายน 2566 ในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยก็ชดเชยเฉพาะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ซึ่งราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 13,618 บาท 75 สตางค์ ส่วนต่างของงวดนี้อยู่ที่ 381 บาท 25 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกเหนียว ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกปทุมนะคะ ราคาสูงกว่าที่ตั้งไว้จึงไม่ได้รับการจ่ายเงินชดเชย ข้าวเปลือกหอมมะลิก็สิ้นสุดฤดูกาลไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะไม่ได้รับเงินทุกคนนะคะ
เพราะค่ะ
ก็ได้รับเงินเฉพาะคนที่แจ้งเก็บเกี่ยวแล้วก็ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว แล้วก็คาดว่าจะเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 21 เมษายน 2566 ค่ะ เอาละค่ะ ยังคงเหลืออีก 2 งวดก็คืองวดที่ 29 แล้วก็งวดที่ 30 ซึ่งในส่วนของกรมการค้าภายในก็จะประกาศอย่างต่อเนื่อง วันนี้ 26 เมษายน เงินเข้าแล้วพี่น้องเกษตรกรชาวนา ตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ